สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Marino TV นะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ Server Testing นะฮะเรามาดูกันว่าหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย มีพวก ผมกำลังจะเปิดเซิร์ฟ mod อยู่ในช่วงขั้นทดสอบนะฮะ ติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ หรือแฟนเพจ Marino TV ก็ได้ฮะคราวนี้ จะมีอะไรเพิ่มกันบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่า พวก map พวกอะไรพวกนี้บ้าง เข้าไปเลย เสร็จแล้วเริ่มแรกก็ต้อง login ก่อนนะ login เสร็จแล้ว พวก ที่นี่เป็นสนามสู้บอสนะบอสจะเกิดตามเวลาที่กำหนด ตามที่เซิร์ฟเวอร์เขาจัดไว้ให้ อย่างเช่น8 โมงอะไรเงี้ย เรามาดู spawn เลยดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของผู้เล่นนะฮะแต่ไม่รู้ว่า น่าจะประมาณว่า1 IP จะสมัครได้แค่2รหัสเท่านั้น เพื่อป้องกันคนปั๊มนะฮะ mod ที่ใช้ก็ใช้ค่อนข้างจะเยอะ ไม่เยอะมากหรอกมั้งแค่20กว่าตัวเองนี่ อย่าง ถ้าเป็นพวกของเริ่มต้น ขี้เกียจทำ ไม่ ดีไม่ขี้เกียจหรอก เราไม่ทำแจกนะแจกตาม พวก NPC ฮะทำ quest เหรอฮะ ทำ quest เริ่มต้น quest เริ่มต้นเริ่มจากตัวนี้ฮะ quest กดรับไปเลย แค่นี้เอง แล้วก็จบ quest ที่คนนี้ แค่นี้ฮะได้ของ เนี่ยเป็นของแค่นี้ ไม่จำเป็น โอเคจากนั้นก็อุ้ยตกและตกกำข้างล่างนี้มีอะไร ข้างล่างนี้จะเป็นพวกร้านขายของอะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ จะขายพวกดาบ อะไรพวกนี้ พวกดาบพวกเคียว อันนี้ยังไม่เสร็จเท่าไหร่แค่อาจจะสร้างเพิ่มก็ได้เพราะว่ามันเล็กมาก เล็กมากๆเลย โอ้ยตุก ส่วนข้างใน2ตัวนี้ก็ จะทำ quest ในอนาคตนะ ทำเป็น quest ในอนาคต แล้วข้างในมีอะไรอันนี้ก็ ตกแต่งเฉยๆฮะ ตรงนี้ fail อะทำมา fail อันนี้จะเป็น ร้านขายขนมปังฮะ ใช้เงินในเกมที่เราจับ monster ซื้อเอาก็ได้ฮะ ต่อมาก็จะเป็น นี่ร้านขายของอีกร้านหนึ่ง shop ยังไม่เสร็จนะ อันนี้ก็จะเป็นขายพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ ส่วนชั้นบน ขายอะไรวะลืม ยังไม่ได้ตั้งขายฮะ น่าจะ อาจจะทำเป็นขายอย่างอื่นก็ได้ฮะ มีอะไร นี่ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็น ตอนแรกทำเป็นร้านขายอาวุธแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น blacksmith นะซ่อมของ ชุดเกราะ ซ่อมของซ่อมชุดอะไรพวกนี้ ร้านขายยานี่ร้านขายยา อันนี้ทำตกแต่งอะหอพักหญิง ตรงนี้ก็จะเป็นใช่ฟาร์ม ร้านขายพวกอุปกรณ์ฟาร์มอะไรพวกนี้อย่างเช่น อยากจะปลูกผักปลูกข้าว กดซื้อเลยฮะ ระยะมีทุกอย่าง ขายได้เหมือนกัน แล้วมีอีกที่หนึ่งอ๋อนี่ เป็นคลังแสง เอาไว้ จะบอกว่ามีอาวุธอะไรบ้างพวกปืนอะไรพวกนี้ มีทุกปืนนะสไน AK M4 ลูกซอง มีหมด น่าจะหมดแล้วมั้งยังไม่หมดดิ นี่ก็เป็นพวกบ้านตกแต่งฮะจะได้ไม่ดูโล่งเกินไป แล้วก็อีกจุดหนึ่งโซนแต่งงานใช่โซนแต่งงาน วิธีแต่งถ้าใครอยากจะแต่งงานนะตามสบายฮะซื้อแค่ แหวนแต่งงาน วิธีซื้อนะฮะสมมติเติมแลกเหรียญมาแล้วมาริโนพอยต์ อินทวอล ถือเหรียญไหมฮะแล้วกดคลิกขวา นี่ฮะได้แล้วสองแหวนสองวง ถ้าใครมีแล้วก็บอกแอดมินได้เลยฮะ จัดให้ส่วนถ้าใครเบื่อคู่ตัวเองแล้วอยากยาซื้อนี่เลยฮะ20 บาท ส่วนใครที่แต่งงานแล้วก็จะตั้งโชว์ไว้เลย ก็จะตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ อย่างเช่น สตีฟ สามารถเลือกท่าทางเองได้ฮะ นี่อย่างนี้ได้ฮะใส่สีได้ นี่อย่างเงี้ยเราจะตั้งโชว์อย่างเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าใครแต่งงานแล้ว โอเค นี้ว่าจะทำเป็นโซน อะไรว่าขายชุดเครื่องแบบในอนาคตครับยังไม่ได้ทำ เรามาดู warp กันเลยดีกว่าเอ้ยยังไม่ต้อง warp ดิ เราดูเพื่อร่วงทุยดูเรื่องพวก monster ฮะนี่ก็เป็น monster ของเลเวลแรกๆเลย slime ค่อนข้างที่จะบอบบางแต่มันก็ตีเราแรงพอควรนะถ้าไม่ใส่อะไรเลย เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู Wooden Sword Survival ไฟกูมา ไฟกู เบาอยู่ฮะตีทีละหนึ่ง เวลาตายก็จะ ตกเหรียญกับค่าประสบการณ์อีกนิดหน่อย แล้วก็ระบบใหม่ก็จะเป็น ไม่เชิงเป็นระบบใหม่มั้ง มีไว้นานแล้วล่ะ ถ้าเลเวลยิ่งสูงเนี่ยเลือดของคุณก็จะเยอะตามไปด้วยในอย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ยเลเวล8เลือดก็มีเพิ่มอีก4หัวใจ แล้วเวลเพิ่มอีกอะ เดี๋ยว เวลเพิ่มลองเป็นเวล9ดูฮะ เอาเวล9นะเพิ่มอีกหัวใจหนึ่งนะเห็นไหมฮะ เพิ่มอีกหัวใจหนึ่ง ถ้าเกิดเรามีเวลแล้วเราดันไป enchant ล่ะ ก็หายอะทั้งหัวใจทั้งเวลก็หายอะแต่ผมปิด ไม่ควร enchant นะปิดไว้แล้วไม่ให้ enchant เพื่อป้องกันเวลลด ทีนี้เรามาดู warp กันเลยดีกว่า กี่นาทีละ7นาที เวลาจะไป warp อย่างเช่น ไปเมืองสร้างบ้านไปเมืองอื่นๆก็ไปที่ NPC ตัวนี้กัปตันสตีฟ จะตอนนี้มีแค่Snow Island ใกล้ๆก่อนเลย ไปเลย อันนี้จะเป็นเกาะหิมะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตุกตุก โอ้ยโอ้ยตุกตุก โอเคหายตุก โอ้ย หายตุก โอเคตรงนี้จะบอกให้ฮะมีบอส เกิดอยู่ฮะ เสียง จะมีบอสเกิดอยู่ฮะเป็นบอส snow slime ตัวใหญ่ ส่วน monster ที่เกิดแถวๆนี้ก็จะเป็น snow slime และอีกอื่นๆที่ยังไม่ได้ทำฮะส่วนบอสก็นู่นเลย ตกปืนนะ ฆ่าตายแล้ว drop ปืนแน่นอนนะ 100% นะ กับชุด Diamond X10 นะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านโดมหิมะ ก็จะมีไว้ทำ quest ส่วนคนนี้ก็มา heal ถ้าอยู่ในโซนนี้จะ heal ได้ฮะ นี่ทำ quest อันนี้ตกแต่ง ให้มัน ดูดีขึ้นหน่อย เกาะนี้ยังไม่ monster ยังไม่สมบูรณ์นะอาจจะมี monster เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น bug ไม่ bug เลยมันยังไม่ bug ก็จะมีพวกแมลงพวกเกี่ยวกับหิมะอย่างเช่นเอสกิโมอะไรเงี้ยไม่ spoil ดีกว่า เราไปดู warp ต่อไปกันเลย วาร์ปต่อไปก็จะเป็น Boss Island ที่มาตอนแรกเมื่อกี้ฮะ ถ้าวาร์ปมาเราจะมาโผล่ที่เรือ แล้วก็ลงไป จะเป็นเกาะอย่างนี้ฮะ วิธีขึ้นนะไต่น้ำขึ้นไปเลยฮะ ถึงแน่นอนไม่ต้องกลัวตก ถึงแน่นอนเพราะข้างล่างเป็นน้ำ ใครตกพื้นก็ตายไป ข้างบนมีอะไร ข้างบนไม่มีอะไรฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็น NPC แนะนำเฉย เรามายกตัวอย่างสักบอสมา อย่างตัวนี้ สักตัวเลย บอสเริ่มต้นใครๆก็ตีได้ง่ายๆไม่ยากมาก บริการหน้าเหลี่ยม กระจอกฮะเป็นบอสที่อ่อนที่สุดแล้ว เกาะหนังนะเอ้ยอย่าชนดิอย่าชนสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็น เสียงดังไปฮะ ลองใส่ชุดเหล็กดูอ่ะ น่าจะสู้มันได้อยู่ฮะ กับดาบเหล็ก ถ้าไม่ไหวจริงก็เอาเอ็กเทนไปเลย สังเกตที่หลอดเลือดนะฮะลดค่อนข้างไวมั้ง อุ้ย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 ตก น่าจะยากอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่ สำหรับผู้เล่นที่โหดแล้วน่าจะง่ายอยู่ โอเค ยกตัวอย่างพอละเดี๋ยวตาย ทีละหนึ่งแต่ก็แรงอยู่โอเค บอสที่เหลือก็จะมีบอสอีก2ตัวที่ทำไว้แล้ว แต่อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ฮะ อ่ะวาร์ปต่อไปเลย ไปวาร์ปต่อไปเลย ไปได้ทุกคน สตองโฮ อุ๊ยอะไรเนี่ย วัดอ๋อ บั๊กนิดหน่อยนะสตองโฮ ก็ ที่ไปโลกเอนเดอร์ฮะ พอดีหาเจอแล้วก็สำหรับคนที่อยากสำรวจ ผมก็ทำไปแล้ว ข้างล่าง ลงไปเลยข้างล่างนี่เลยขึ้นได้ โอเคเวลาคุณจะกลับไปที่เมืองหลักก็ไปที่ มาริโนวิลเลจนะ แล้วกลับมาที่ท่าเรือที่เดิม บอร์ดประกาศ อุ้ยตกอีกแล้ว ตกอีกแล้วโอ้ย กิจกรรมมีทุกวันนะไม่ต้องห่วง มีทุกวันแน่นอน <coughs> โอ้ยไม่สบายแล้วกู เฟอร์นิเจอร์อะไรพร้อมโอ้น่าจะรีวิวหมดแล้วมั้ง ของตกแต่งอันนี้จะเป็นพวกบล็อก protect แล้ว ยังในช่วงทดลอง ตรงนี้แล้วก็ระบบตู้เซฟ อะ อย่าง นี่ ถ้าเกิดได้มาปุ๊บซื้อตู้เซฟมาปุ๊บ เนี่ยมันจะขึ้นเวลาชี้มันจะขึ้นชื่อเราอะ เปิดอะ ใส่ได้เยอะเลย ทุบไม่ได้ฮะ เฮ้ยทุบได้ปะวะ ทุบได้ปะวะ อุ้ยทุบได้ ถ้าที่ขุดเพชรล่ะ เอ้ยทุบได้แล้วนะ เฮ้ย ทุบได้เหรอ วิทุบได้ เอ้ามือเปล่าก็ทุบได้ what the fuck สงสัยต้องเป็นแค่ชื่อแค่นั้นละมั้งอะ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก โอ้ยแหลก แล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้ว หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย มอดปืน รีวิวไปแล้วชุดปืน เหรียญวันหิ้งเกราะ ตก มอดเที่ยวออกไปก็มีเยอะพอควรหลังจากแพทคราวที่แล้วอะ นี่ก็อาจจะเป็น เวอร์ชั่นสุดท้ายแล้วอาจจะไม่พัฒนาก็ได้ แต่ผมคิดว่าไอ้ mod เครื่องบินอาจจะเพิ่มกลับมาก็ได้ฮะ อาจจะกลับมาใช้ก็ได้ เพราะว่าที่ผมเอาออกไปเนี่ยเพราะว่าลองเล่น2คนดูแล้ว มันค่อนข้างจะกระตุกมากๆเอาเลยอะ กระตุกมาก lag อะเซิร์ฟทำเซิร์ฟ lag ได้เลยฮะเดี๋ยวเราเปิดโคโลรับรอง เครื่องบินว่อนแน่เลยบินให้ว่อน อ้ออีกเลยที่หนึ่งถ้ำฮะ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกโอเคถ้ำปาปิก้าเมืองแร่ปาปิก้า ชื่อทุเรศ ตรงนี้ก็จะเป็น NPC ขุดแร่ เอาไว้ทำ quest ในอนาคตนะ แล้วข้างล่างมีอะไรเชี่ยหลอนเอง ข้างล่างอะจะเป็นถ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีพวก monster หิน เป็น เลเวล3มั้ง อึดอยู่ฮะอึดใช้ได้เลย แถมไม่กระเด็นด้วย โหดอยู่ โอ้ย อะไรวะ การเชนโซ ก็ไม่รู้สินะ โอเครีวิวหมดละ ทำเองหลอนเองเว้ย ทำเองหลอนเอง โอเค อีกมอดหนึ่งอะ MMP กด F6 เนี้ย F6 เราจะขึ้นอย่างเงี้ย วิธีเล่นยังไงเหรอก็ อยากให้ตัวเล็กลงแบบนี้หรือตัวใหญ่กดสเกล อันนี้ขนาดหัวขนาดตัวขนาดแขนแล้วก็ขนาดขา จะปรับกว้างยาวเท่าไหร่ก็ได้ ว่าไปผมปรับแค่นี้ อันนี้ก็สูงสูงมาก สูงเป็นเป็ดเลยก็ว่าได้อันนี้ความหนา ของขาตัวแล้วก็อะไร65โอเค แล้วอันนี้จะเป็นพวกเครื่องประดับอย่าง อันแรกจะเป็น skin ถ้า skin ไหนมีหมวกเห็นไหมมันจะมีแบบยังไงอะ ลองปรับดู อันนี้ก็คือไม่มีเลขขึ้นเยอะ นี่ก็จะเป็นแบบธรรมดาที่เขากำหนดมาให้ส่วนโซดูสวยขึ้นนะมันนูนขึ้นมาเห็นไหม อันนี้จะเป็น ข้างหลังนี่จะเป็นแฮ ผมอะที่ยื่นออกมาอย่างเงี้ยปรับสีได้ ผมเลือกกันเนี้ยนะอันนี้ mohawk สำหรับใครอยากเท่ mohawk ใส่สีได้เหมือนกันนะ อันนี้ หนวดมั้ง หนวดใช่ป่าวะ ใช่หนวด อันนี้อะไรวะ ปากป่าวะ ใช่ปาก ไม่ใส่ดีสุดละ อันนี้เป็นหูอะหูที่ใส่อยู่จะมี เบียบันนี่ จะมีหูกระต่ายหูหมี ใช้เนี้ยแหละ ต่อไปก็ body ฮะ breast อันนี้หน้าอก สำหรับ อยากแต่งหญิง หลากหลาย แล้วก็ปีก มีไม่กี่แบบเองนะ ก็จะเป็น นี่ อุ๊ยบัง นี่ ปีกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่มีผมใช้นี้แหละสวยสุดละ พาราติก อุ้ย พาราติกนะจะมี แบบไออะไรอะมีควันขึ้นรอบตัวเราเนี่ย นี่นะ เป็นอะไรพวกเนี้ย ขึ้นรอบตัวเห็นค่อนข้างจะสวยอยู่ฮะ งานแบบที่สองเป็นรูปหัวใจ กับควันนิดหน่อย ใส่สีได้เหมือนกันนะ rainbow ก็ เป็นควันสีสี ค่อนข้างอาจจะสวย แต่ว่าผมไม่ใช้ดีกว่า รก อันฟิน ฟินนี้มันคืออะไร ผมก็ยังไม่รู้เลยฮะ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ เอาต่อไป แขน คลาว เล็บมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน ใส่แล้วมันได้อะไร อันนี้ก็เป็นขา จะเป็นมีแค่ ขากับหางอะขาเลือก player นี่นะ จะมีนากา แมงมุม ม้า งู อันนี้ก็เป็น นางเงือก ถ้าเกิดอยู่บนบกจะเห็นเป็นขาคนธรรมดา ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นขาแบบนี้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก อันนี้ไม่มีขา อันนี้ก็เป็นขา player ธรรมดา ส่วนหาง หางก็มี player dragon หางแมว สั้นๆ หางหมา หางม้า หางมังกร มันเหมือนมังกรหรอวะเนี่ย แล้วก็หางกระรอก อันนี้น่ารักสุดแล้วล่ะ แต่ผมมันบังมองไม่เห็น ไม่ใส่ดีสุดละ ต่อไปก็สาว เสียงอะอย่างเช่นเสียงเราโดนตีจะเป็นเสียงแบบไหน default ก็เสียงแจ๊ะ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 ที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวัน ส่วน female ก็เป็นเสียงผู้หญิงอะ อย่างตกก็จะมีเสียงอู้อุ้ยอู้อาอะไรอย่างเงี้ย ตายก็อื้อ ทำนองนี้มั้ง เปลี่ยนร่างได้เหมือนกันนะกดตรงนี้อะ มีหลายแบบ ไม่รู้ทุกคนเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ผมเปลี่ยนได้ อย่างเปลี่ยนเป็น spider แมงมุม snowman squid villager เปลี่ยนได้เกือบทุกอันเลยฮะ sheep เป็น player pig ซอมบี้ pig ocelot แมว อันนี้เป็น NPC เฮ้ย มี pony ด้วยเว้ย <laughs> pony มาไงเนี่ยกูเกลียด pony NPC golem มีทุกแบบเลย Enderman ก็มี อุ้ยอุ้ย ใหญ่ละ ใหญ่ละ เบสแบท ไอ player อยู่ไหนวะอันนี้ แบบเดิมเลยนะ หรือไม่ก็ใครจะใช้ที่เขา เซตไว้ก็กดโหลด setting จะมี dwarf แบบนี้ dwarf แบบผู้ชายเอลแบบ ผู้หญิง อันนี้ก็เอลแบบผู้ชาย Ender Chibi Human อันนี้คนปกติ ออก ออก อันนี้ก็ที่ผมเซตไว้อะ มีทุกคนนะใครอยากได้แบบนี้ก็เซตไปเลยสำหรับผู้หญิงตัวละครผู้หญิงนะฮะแล้วกดโดด แค่นั้นพอยเรามาดูตรงนี้มั้งนะ point of view ก็คือสมมุติเราปรับตัวเล็กอยู่เนี้ยแล้วถ้าเรากด point of view yes เนี่ย มันจะเห็นว่ามุมมองของเราเนี่ยจะเล็กลงถ้าเกิดกด no เนี่ยมันจะเห็นว่าสูงขึ้นนะ กด yes เราจะดูเล็กลงเห็นไหมฮะ Chat bubble ก็คือกล่องแชทนะฮะเวลาเราเห็นคนพูดอะไรมันก็จะขึ้นที่หัวเรา Bag item คือถ้าเกิดเราใส่ไอเทมไว้ที่ช่องแรกเนี่ยช่องนี้เลย อย่างเช่นผมใส่ดาบไว้อ่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าผมใส่ดาบไว้ ช่องแรกแล้วเรากด bag item เป็น yes ดาบที่เราใส่ก็จะขึ้นที่หลังแล้วฮะ ส่วน to pick นี่อะไรเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไร โอเคก็สำหรับ MMP ก็หมดนะฮะ ปลอถ้าต่อให้เราตัวเล็กก็ตามนะเราก็มุด เนี่ยมุดบล็อกอย่างนี้ไม่ได้หรอกฮะ ขนาดตัวเราก็เท่าเดิมอะแต่เรามุดบล็อกไม่ได้ เนี่ยมุดไม่ได้เลย มุดไม่ได้ ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ ยังมีอีก โอเคฮะ option แรกฮะเป็นท่าทางของ MMP ฮะกด Z กด Z เป็นการนอน แล้วกด X นั่ง ใช่นั่ง นั่งฮะกด C ก็หมอบการ ผมแนะนำอีกอย่างฮะสมมติ ถ้าเกิดเราอยากเดินในท่านี้เนี่ย มีปัญหาอยู่ที่หนึ่งก็คือเรากดเดินแล้วมันจะกลับเป็นเหมือนเดิม ให้เรากด C ก่อนฮะกดท่าที่เราอยากให้มันเดินได้ อย่างเช่นกดท่านี้แล้วกดชิปค้างรอเลยแล้วกดเดิน นี่ฮะ กดชิปค้างไว้นะอย่าปล่อยนะฮะ แล้วอีกท่าหนึ่ง ท่ากอดมั้ง แล้วก็ท่าสุดท้ายท่า B โบกมือทักทาย ฮัลโหล เป็นทำได้ทุกท่าท่านอนยังได้เลย แต่เดินช้าหน่อยนึงเดินอยู่ก็ยังเดินนั่งอยู่ก็ยังเดินได้ แค่แกว่งแขนก็เดินได้แล้วแปลกเว้ย โอเค ต่อไปก็เป็น กล่องขายของ ทุกคนน่าจะทำเป็นนะฮะ วิธีแรกสมมุติจะขายเพชร ขายเพชร ขายเพชรด้วย อันละ สมมติเป็น player เราเป็น player ธรรมดา เราอยู่ในบ้าน ตั้งร้านในของวางนะที่ซื้อมาวางนะ แล้วก็วิธีแรก ชุบ จะขึ้นหน้าต่างนี้มา ให้เรากดที่จะขายอย่างเช่นเราจะขายเพชรให้เราใส่จำนวนที่จะขายไว้อย่างเช่นขาย1ครั้งต่อ1อันก็ใส่ไปเลย1อันแล้วก็ใส่ไปตรงนี้ ส่วนราคา ใส่ที่ช่องนี้นะ สมมติขาย3อัน ขาย5อันไปเลย เนี่ยแค่นี้เองนะ แล้วก็ เวลาจะซื้อเนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะสามารถเปิดแก้ไขได้ ถ้าเป็นครีเอทีฟเนี่ยเปิดได้ทุกคนอยู่แล้วเปิดดูได้ทุกคน สมมุติเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ของเรา สมมติเป็น Marino Store Apply นี่ เวลาคนเห็นเอ้ยเพชรอยากได้น่าซื้อ ถือเหรียญนี่แหละฮะ เขาต้องการอะไรก็ อย่างเช่นเหรียญทอง5เหรียญ ให้มันขึ้นอย่างนี้กดคลิกขวาปึ๊บ ได้มาแล้ว นี่ อุ้ย อยากได้อีกกดรัวๆได้เรื่อยๆจนกว่าสินค้าเขาจะหมด จนกว่าสินค้าเขาจะหมดแล้วเราซื้อได้เรื่อยๆฮะ อยู่แค่นี้ก็หมดแล้วมั้ง โอเคสำหรับวันแล้วก็อาวุธพวกนี้ยังไม่รีวิวดีกว่าชุดเกราะด้วย ของกิจกรรมก็จะทำเพิ่มมาอันนี้จะเป็นพวกอาหาร candy ช็อกโกแลตเค้ก extend สิ่งที่ไม่ควรใช้นะจะมีไอ้นี่ฮะ ใช้แล้วทีเนี่ยเซิร์ฟหลุดเลย ต้องแบนไว้ก่อน อันนี้ extend compass แล้วก็ชุดเกราะ extend จะมี mod นี้มันจะมีเกรียนด้วยนะฮะอย่างเช่น เนี้ยเห็นเป็นชุดเพชรใช่ไหมแต่อ่านชื่อดีๆฮะ มันเป็นทองอะ มันไว้ตบตาผู้เล่น ใส่ให้ดูเลย texture เป็นเพชรแต่ใส่เป็นเสือกเป็นทอง mod นี้มันก็ดูทุเรศขึ้นมาหน่อย ใส่ แล้วใส่ทอง แล้วมันเป็นเพชร ทุเรศยิ่งกว่าเก่า แล้วก็ดาบ ธนู หมดแล้วมั้ง ตู้เซฟหัว โอเคฮะหมดแล้วโอเค หมด โอ้ยหมดทุกเปลือกละหมดเปลือกละไม่มีอะไรจะรีวิวละโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ก่อนจะไปนิดนึงฮะคือ เซิร์ฟอยู่ในช่วงพัฒนาอย่าเพิ่งมาขอตัวเกมกันนะฮะยังอยู่ในช่วงพัฒนา อยู่ในช่วงทดสอบอย่าเพิ่งมาขอตัวเกมกันนะฮะเห็นหลายคนเยอะมากในแฟนเพจ สำหรับวันนี้แค่นี้ บ๊ายบายฮะสวัสดีครับ มาแล้วเงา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 